มันเลี้ยว ถ้ามีที่ถ่วงน่าจะวิ่งดีหน่อย
สวัสดีครับวันนี้น้องโฟนจะมารีวิวเรือที่ประดิษฐ์เอง
นี่นะครับก็เป็นเรือที่น้องประดิษฐ์เองนะครับ ก็คือลำนี้เลยนะครับ เรือลำนี้นะป๊าป๊าเนี่ยไม่เคยเห็นมาก่อนนะตอนเขาประดิษฐ์นะครับ มาเห็นอีกทีก็คือตอนที่แบบเสร็จเป็นลำแบบนี้แล้วนะนะครับ แล้วน้องมาให้ช่วยแบบกีใส่ไฟแค่นี้นะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวให้น้องโฟนมาอธิบายให้ฟังนะว่า มันมีอุปกรณ์อะไรบ้างนะในการประดิษฐ์นะครับ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่นะครับผมอ่ะมีอะไรบ้างลูก
มีใบพัดเรือ
อันนี้เนาะ
ที่เป็นแบบนี้
นะครับ อันนี้ก็คือซื้อเนี่ยมันจะมีให้สองอันนะในชุดนะครับ
สองอันในชุดหนึ่ง
ตอนที่ซื้อมาเนาะอันนี้
อันนี้
ซื้อมาเท่าไหร่ลูก
ชุดหนึ่งน่าจะประมาณร้อยยี่สิบห้าบาทก็ไม่ได้แพงมาก
อ่าร้อยประมาณนี้นะครับแล้วก็มีอะไรอีกที่ที่เราใช้
มีสวิตช์รางถ่าน
อ่า
แล้วก็มีมีตุ้ม
มีตุ้มตรงนี้ถ่วงนะ
สองสองอัน
ถ้าไม่ถ่วงได้ไหม
จม
อ่าไม่ถ่วงจมนะ แล้วก็เอ่อมีตรงนี้ด้วย
หางเสือ
หางเสือนะ เดี๋ยวในคลิปมันจะมีที่เราไป test รอบแรกกันนะ ที่มันหมุนนะแล้วก็ไม่มีหางเสือแล้วมันจมด้วยนะ
จม แต่รอบที่สองไม่ได้ถ่าย
นะครับ อ่ารอบสองไม่ได้ถ่าย
เพราะไปลองเอง
อ่า แล้วก็มาถ่ายตอนที่ใส่ตุ้มกับทำหางเสือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวลงคลิปไว้ให้ชมนะครับว่าผลการทดสอบในการเอาเรือไปแล่นจริงๆ มันวิ่งได้ไหมนะครับผมนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกลูกที่ใช้
มีกาวร้อน
ถาดอะไร กาวร้อนแล้วก็กากาว อันนี้เป็นกาวแท่งนะ
ก็แท่งอันนี้อุดเอง
นะครับแล้วอันเนี้ยแล้ว body เนี่ย
เตาปุกกี้
ก็เป็นถาดตักโบกีของเซเว่นนะ
หาเตาปุกกี้ของเซเว่น
เป็นที่อาหารกล่องนะ ที่อาหารกล่องแช่แข็งนะครับ เนี่ย พอเขากินเสร็จเขาไม่ยอมทิ้งนะ เขาเอามาประดิษฐ์นะครับนี่นะนะครับ ก็เดี๋ยวเราให้น้องโฟนลองเปิดให้ดูก่อน เปิดตรงไหนอ๋อสวิตช์นี่นะครับ เปิดตรงนี้มันก็จะวิ่งแบบนี้นะนะครับ นี่นะครับโอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะ นี่นะครับ นี่นะครับ ครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวน้องโฟนนะครับ จะเอาเรือมา test นะ นี่นะ คือเรือที่น้องโฟนประดิษฐ์นะครับ แต่ว่ายังเหมือนยังไม่เสร็จยังไม่มีหางเสือนะ เดี๋ยวมาดูว่าจะวิ่งยังไงนะครับผมนะครับ
แต่นี้อุดหมดแล้ว
อ่าอุดหมดแล้ว เดี๋ยวเราลองให้น้องโฟน test ดูดิ ว่าจะเป็นยังไง เปิดแล้วนะอุ้ย อ้าว มันไม่เดินหน้า มันหนัก ข้างหน้ามันหนักไปหน่อย ต้องทิ้งมาข้างหลังหน่อย
ว่าและข้างหน้าหนักอยู่
ข้างหน้ามันหนัก ต้อง ต้องให้มันแอ่นมาข้างหลังหน่อย เรา นี่อันตรงนี้ทำยังไงติดกาวเหรอ แล้วเราขยับได้ไหม
ไม่ อันนี้เดี๋ยวมีที่ถ่วงเอามาติดได้
อ่าอย่างงั้นเดี๋ยวต้องไปถ่วงน้ำหนัก อ่าลองดูอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวลอยปกติได้อยู่นะ
อันนี้หน้ามันทิ่มเห็นไหม มันต้อง มันต้อง balance เออ มันต้องแบบนั้น มันถึงจะไป มันถึง มันต้องหงายขึ้นนิดนึง อ่ะไปไหม เฮ้ยไปอยู่เฮ้ยไปอยู่ เฮ้ยไปอยู่นะแต่มันวนอ่ะมันไม่มีหางเสืออ่ะ มันวนอ่ะมันวน มันวนอ่ะ เราต้องไปทำหางเสือหน่อยแล้วก็ balance ใหม่นะครับเนี่ยนะมันวนติ้วๆเลย นี่ครับน้องโฟนไปแก้ไขมาแล้วนะ
วันก่อนวันก่อนมาลองขับอยู่ดีๆ เอ๊ะทำไมหน้ามันลงลงจมลงไปเลย
อ่าแล้วตอนนี้ไปแก้อะไรมา
ตอนนี้ถ่วง
ถ่วงเพิ่มแล้วก็ไปใส่หางเสือมานะจากที่มันหมุนๆนะเดี๋ยวลองดูใหม่
อ่ะน้ำสะอาดอยู่
อ่ะลองดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลองลอยก่อน
เฮ้ยวันนี้ตรงเว้ยวันนี้ลอยตรงเว้ย
แต่ข้างหลังมันดู
อ่าไหนลอง
ข้างหลังน่ะกว่าข้างหน้าอีก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเวลาเปิดใบพัดมันก็มันก็เอียงลง อ่า
ให้มัน
เฮ้ยได้แล้ว ไหนปล่อยมาจากตรงนู้นเลยปล่อยปล่อยมาจากสันเขื่อนตรงนั้นอ่ะ เออหันมาทางนี้เลยหันมาทางนี้ อ่ามาเลยมาเลยเฮ้ยวันนี้
แม่เรือหนู
วันนี้มีความสำเร็จแล้ว เฮ้ย ตรงเลยนี่
ใจเย็นๆ เดี๋ยวหล่นน้ำ
วันนี้สำเร็จแล้ววันนี้สำเร็จ วันนี้สำเร็จแล้วนะใช้ได้นะครับ ไหนอีกรอบเอาเอาปล่อยตรงนี้ปล่อยตรงนี้
ฝนจะลงแล้ว
อะไร ปล่อยปล่อย
ไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยมีพอมีหางเสือแล้วมันตรงเลยอ่ะเห็นไหม
กลัวจะจมจัง
นี่ ใช้ได้เลยนะเนี่ยถ่วงหลังเนี่ย นักประดิษฐ์นักประดิษฐ์ตัวน้อยนะ ประดิษฐ์เรือลำแรก
ไม่ไม่ไม่น้ำเข้าน้ำเข้า
นี่ใช้ได้นะครับนี่
น้ำเข้าไม่เป็นไรเพราะว่าก็ยังเปิดได้อยู่
นี่เดี๋ยวเราหัน
เพราะปลาน้ำเข้าน้ำเข้า
เข้าเรือตอกโปกี
เรือต๊อกโกกีนะครับ นี่
น้ำอ๋อ
แล
ต้องไปอัดกาวร้อนที่ท้ายหน่อยมันรั่ว
้ว อ่าไปแล้วไปแล้ว
ค่ะตอกโปกี
อ๋อรู้แล้วทำไมน้ำมันเข้ามันเข้ามาจากตรงกาวร้อน
ไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย
เดี๋ยวหนูว่าจะไปประดิษฐ์อีกลำ อีกลำหนึ่งหน่อย เข้า
ครับนี่ก็เป็นเรือนะที่น้องโฟนประดิษฐ์ลำแรกเลยนะก็ประดิษฐ์เองหมดเลยป้าไม่ได้มายุ่งเลยนะยุ่งแค่เอ่อตอนเชื่อมขั้วมอเตอร์แค่นั้นเองนะครับเขาวานให้ช่วยเชื่อมสายไฟให้แค่นี้เองนะ
แล้วก็เอากาวต้องเอากาวร้อนมาอัดตรงนี้ด้วย
นี่นะครับ อ่าตอนนี้ยังซึมๆอยู่นิดนึงนะเดี๋ยวต้องไป
นี่ซื้อมาจากตรงนี้ข้างล่าง
อ่าต้องไปดัดแปลงนิดนึงนะ
แล้วเดี๋ยวแค่เอายอกาวมาหยอดก็เสร็จแล้ว
อ่านี่นะครับก็เป็นเรือลำแรกของน้องโฟนนะครับผมนะครับนี่นะ
ก็ไม่รั่วแล้ว แต่หางเสือมันด
เอามา
ู
ลงให้ชมเป็นวิทยาทานนะครับก็ ฝากไว้สักหนึ่งคลิปนะสำหรับน้องโฟนนะใช่ไหมนี่ไปแล้ว นี่
ซื้อมาไม่ไม่สมใจเท่ากับประดิษฐ์เอง
มันเลยอ่ะ นี่นะ ซื้อมาน้องโฟนบอกว่าซื้อมานะไม่ไม่สะใจเท่ากับประดิษฐ์เองนะ นี่นะครับ
ใส่มอเตอร์โมบ้านหม้อเลย
อ่าใส่มอเตอร์โมด้วยนะเรือเชิดเลยทีนี้ เฮ้ย
ไม่ต้องเดินมาเดี๋ยวแม่ทำให้
พอมีหางเสือแล้วมัน วิ่งตรงเลย
แต่หางเสือเหมือนจะขาดแล้วอ่ะ
วิ่งตรงเลย
นานนานกระแทกที่น้ำเข้าเลย
นี่นะครับ อ่ะนี่ก็เป็นเรือนะที่น้องโฟนประดิษฐ์ใช้งานได้แล้วนะหลังจากว่าเรามา test ครั้งแรกแล้วมันล้มเหลวนะกลายเป็นเรือดำน้ำนะ
จมน้ำ
ตอนนี้ลอยได้แล้วนะครับผม
ครั้งที่สองกลายเป็นเรือดำน้ำวิ่งวิ่งอยู่ดีๆหน้าทิ่มลงมาเลย
<laughs> นะ
วิ่งวิ่งอุตส่าห์วิ่งตรงและบุ๋ม
อ่านะนี่นะครับก็ประมาณนี้เลยสำหรับคลิปนี้นะก็ฝากไว้สักคลิปหนึ่งนะป๊าป๊ากับน้องโฟนก็ต้องขอลาไปก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย
ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ